สวัสดีค่ะไ,ได้แล้วสวัสดีครับพี่พีที่กดผิดเองโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะถือว่าวันนี้สบายๆเนาะมาแบบว่าพูดคุยกันเนาะแล้วก็มีอ๋อชาเลนชาเลนมาให้น้องพีพีได้แบบว่าเพิ่มทักษะไหวพริบนิดนึงได้ค่ะเออ,เอ,อแต่ก่อนอื่นเลยเนาะก่อนอื่นเลยแล้วก็มีคําถามจากทางนีนแล้วก็คําถามจากทางบ้านด้วยนะฮะล่าสุด มีคนแบบว่าเซลงเซเลบทำทาเลนกันแบบว่ามาทุกวันเลยนี่เราได้ดูม้างหรือเปล่าเนี้ยได้ดูได้ดูบ้างครับหลังแบบเลิกง,งานอะไรอย่างงี้ก็แบบมานั่งดูกุบกุบเออเป็นไงบ้างดีใจดีใจมากๆที่แบบเหมือนพี่พี่เขาก็เอ็นดูเราด้วยเนาะพี่พี่ในวงการอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราก็ใหม่มากสําหรับการเป็นศิลปินแต่ว่าพี่พศิลปินเนี้ยเหมือนซัพพอร์ตเราเต็มที่ทุกๆกคนเลยอ๋อ แล้วทั้งหมดที่เราได้ดูมาเนี่ยชอบความครีเอทของคนไหนมากที่สุดเออมันจะมีอของคนหนึ่งในติกตอกที่เขาแบบว่านั่งอยู่บนตัวแฟนเขาแล้วก็รูปขึ้นมาอุ้ยได้ดูหรือยังเฮ้ยฉันดูของปิงปอง <laughs> <laughs> ดูของปิงปองเ <laughs> <laughs> ออก็ s <S คือเห็นแล้วเราสึกแบบว่า ชอบเลยใช่ไหมเข้าใจ MM. คนนี้ก็ต้องให้จริงแบบรู้สึกว่าชนะมากเออแล้วอยากชวนไซรเล็บคนไหนมาแบบว่าดูเวทชาเลนด์ด้วยกันไหมคะ <c oughs> เป็นพิเศษจะบอกให้ง่ายอัฐพันธ์ไงอัธพันธ์อ๋อทำแล้วหรอทำยางยางยาง,ยางเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวทาด้วยกันเลยเอามาสองคนเลยคุณกันกับพี่ก้องใช่พี่ก้องเขาอยากเต้นแล้วพี่ก้องเขาอยากใส่ชุดในเอ็มวีเต้นกับหนูด้วยโย จริงเหรอบอกกองใช่เหรอพี่เพื่บอกพี่กออ้องอะ่ะเออรอดูรอดูนะคะว่าคุณบอกกองเราจะจะรับคำถาชาเลนจ์ไหมเนาะอ่าได้ข่าวว่าสีผมในเอ็มีก็ไปทำกับคุณก้องมาด้วยใช่ครับก็ไปทำก <อา S 2> ับพี่ก้องมาเราเลือกเองปะ<ล>เราคิดสีเองไหม ก็ช่วยช่วยคิดกับพี่พี่ทีมสไตลิ่งด้วยครับผมว่าแบบพี่จริงสีไหนดีเพราะว่าเราอยากได้โมเดนโทนที่ที่มันกลืนไปกับสถานที่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเลือกสีที่มันออกจออกบอ์หน่อยให้มันแบบสว่างขึ้นมาจากแบบสีผมที่ตอนแรกของพี่เป็นน้ำตาอะไรเงี้ยครับแล้วพี่กองก็บอกว่าได้จำให้ใช่ไหมได้ตามสไตล์อ่ะแล้วมีอีกคนนึงนี่ก็คือแบบว่าไม่พูดถึงก็ไม่ได้อนะเนาะ คุณดิวเก้นเออเราจะไม่ถามหรอกว่าอะไรยังไงแต่เราจะถามว่าเขา่าบ่นไหมว่าาเต้นชาลินมันเป็นยังไงอะไรตอนเราสอนเขาทำติ๊กตอกตอนนั้นเน่ะเขาก็ไม่บ่นนะเขาก็มาเต้นกับเรานะก็ามาเต้น,นกับเรารอ, <laughs> อยู่นะออสอนอ,อ,อะไรมันมันจะมีแบบชาลินอะไรอ่ะถ้าหูเหรอมันก็จะเป็นแค่นี้อ,อ่า อโอ้ยได้หยุดได้ปะตึงตึงตึ้งเยอะมากเลยค่ะข้องส่งไม่มีอินเตอร์แอคเลยทุกคน, <laughs> น,นคือตอนนี้คือแบบดูแบบกินข้าวเสร็จแล้วง่วงง่วงเหรอหนูหนูก็ง่วงใช่ไหมลูกนิดนึง <laughs> ตอนนี้คนดูสามพันแปดนะคะถือว่าเยอะมากอันนี้ไม่รู้ว่าเราแบบน่าจะตอบกันเยอะแล้วแหละแต่อันนี้อยากดูเป็นพิเศษทําไมพระเอกเองวีต้องเป็นอเล็กค่ะ อ่ะพี่ก็รู้เนี่ยว่าเราตอบกันมาเยอะแล้วเอาไม่รู้เดาหนีเดาวมาที่จริงที่เลื่อกเป็นพี่อเล็กพอเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเคมีใหม่ๆครับที่ที่ตัวพี่เองอะ่ะพี่ยังไม่เคยร่วมงานกับเขาด้วยแล้วก็คือรู้สึกว่าแบบถ้าเราเล่นกับคนที่โตวกว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นเคมียังไงก็เราก็อยากรู้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเลือกพี่อเล็กมาแล้วพี่เขาหน้า,ารักด้วยแล้วน<แ>ลหนูกต,ติดต่ตตอตไปพอ <laughs> ติดต่อไปนี่ คำแรกที่อเล็กพูดว่าไงคะตอนติดต่อไปล่ละครับเขาก็บอกว่าได้เขาเขาก็ตกลงเลยคือติดต่อไปเขากตกลงก่อนที่เราจะส่งไปว่าที่จรงิงแล้วมันเราจะถ่ายอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอือเอเล็กก็คือเซเย็มาทาให้เราทันทีอือ๋ยวันนี้มีออนด้วยนะในช่องพี่เขนานะฝากไปดูด้วยจริงเหรอใช่รายการอาหารของอเล็กครับผมหกโมงเย็นวันนี้เอเล็กก็จะมาทําอาหารให้พี่กินอุ้ย ถิงอีกเ <laughs> <laughs> มนูอะไรเดี๋ยวนี้ต้องรอติดตามเย็นนี้นะคะหกโมงเย็นที่ช่อง Youtube พี่อเล็กใช่ไหมลูกใช่ค่ะช่อง Youtube อาหารของอเล็กครับอ่าขอสามคำให้พี่อเล็กหน่อยที่เข้ามาร่วมง,งานกับเราให้สามคำคำว่าอะไรมั้งพี่มีน้อยพี่มีนนอย ขอที่มาหน่อยได้ไหมทำไมต้องมีหมีเป็นพี่หมีน้อยเขาตัวใหญ่ใ,หญใช่ไหมล้วแต่ว่าเขาน่ารักไงเขาก ấy, ็เหมือนพี่หมีน้อยเออนนอันนี้อยากถามว่าระหว่างเพลงแรกที่เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อปีที่แล้วเนาะกับเพลงนี้มันสะท้อนตัวตวนอะไรเราแบบแตกต่างกันไหมหรือว่าคล้ายๆกันอันนี้มันจะใหม่กว่าของที่แล้วเนาะพี่หมายความว่าอันที่แล้ว,ว่คอนเซ็ปต์ของพี่คือ มันเป็นซิงเกิลแรกที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวด้วยพี่เลยรู้สึกว่าแบบหนูก็เลีย,ยกแบบเรียกว่าอะไรวะเหมือนอยากให้คนเห็นเราในหลายๆลุคหลายๆสไตล์ดูคือในนั้นก็จะมีห้าลุคที่มันดูอาจจะมีความเป็นเราในทุกๆแบบอะไรเงี้ยแต่ของอันเนี้ยมันจะมาโฟกัสตรงที่ว่าพี่อยากอยากได้ความความใหม่ด้วยแล้วก็อยากได้คือคอนเซปต์มันคือเหมือนว่าแบบเราไป เทียบกับคนที่เรารักแล้วเราอยากอยู่เขานานๆเราเลยรู้สึกว่าแบบในถ้าเราอยู่กับเขาได้นานๆขนาดนั้นะสิ่งที่เราจคยทำก็คือแบบ I do it how you like it ฟีลนี้มันก็มันก็เลยตรงนี้มันก็ได้ต่อยอดมาเป็นต่างๆใน MV ที่เห็นนี่แหละครับผมมันก็มันก็จะตัดประมาณตรงนี้ลุกใน MV อันนี้ก็จะก็จะเป็นลิงก์กับสถานที่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มาจากแบบหลายๆสไตล์หลายๆแบบมันจะเป็นสไตล์ที่เป็นที่มันดูเข้ากันกับสถานที่อยู่ในมูดอ d นโทนเดียวกัน อืมเราเราพวกสตอรี่บอร์ดเอ็มวอะไรอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์เราเราเป็นคนคิดเองด้วยปะสตอรี่บอร์ดเอ็อันนี้จะเป็นฝั่งที่บอสคิดครับแต่ว่าเราก็จะพูดคร่าวๆว่าที่จริงแล้วเราเราอยากได้ประมาณไหนหมายความว่าเราเราอยากเล่าเรื่องอะไรเขาพี่บอสก็จะไปต่อยอดตรงนี้มาแล้วก็แบบฟีดแบกลับมาให้พี่เขาอืมแล้วคอสตูมล่ะคะแต่ละแต่ละลุกก็คือหนูไม่ได้เลือกเลยเขาจัอะมาหนูก็ใส่ใส่ไปหนูแบบ หนูก็ไม่ได้เลือกเลยจริงคือถามก็รู้อยู่แล้วไงก็เลยเราก็เลยตอบแบบใหม่ไงเออโอเคโอเคผิถามก็รู้เนาะว่าหนูไม่ได้เลือกเลยหนูไม่ได้เลือกเลยอืมอืมอ่ะถ้ามีโอกาสเราอยากจะเห็นซิงเกิลหน้าที่มันจะดูเป็นเพลงแบบแนวเต้นเต้นอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าสองเพลงสองเพลงรวมถึงเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบจังหวะ นเนิบๆใช่ไหมนเนิบๆมเนิมมูมเบาๆอืมใช่ก,ก็ต้อง<ะ>ต้องรอต้องรอดูโอกาสครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคืออะไรเหล่านี้สกิลเหล่านี้มันต้องใช้การฝึกฝนมาเนาะหมายความว่าตัวพีเพี่รู้สึกว่าถ้าตัวพียังฝึกได้ไม่ดีพอในในเลเวลที่พีรู้สึกว่าแบบมันดีสำหรับพีอย่างเงี้ยพีพีก็ยังยังไม่อยากทําแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทํานะหมายความว่าเราเเรานิดการฝึกฝนนู่นนี่นั่นไปก่อนถ้ามีเวลานู่นนี่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นไอเดียที่ดีครับผมที่พีอยากจะทำ อ่าเารอดูรอรอติดตามดูนะอ่ะซิโกโล่าสุดเนี้ยมีท่อนไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมขอขอแบบร้องสดให้ฟังสักท่อนหนึ่งหน่อยได้ท่อนหกไหมได้หมดแต่ว่าไม่ร้องเต็มเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปดูเอมวีกันด้วยในชนใช่เเอมวีจะทะลุสี่ล้านแล้วนี่อีกนิดนึงก็จะสี่ล้านแล้ว <c oughs> เราต้องไปปั่นยอดกันอ่ะเดี๋ยวลองให้สักหนึ่งครึ่งหนึ่ง <c oughs> โอเคครับ นั่งนึกอยู่นะขอฉันได้ฝันอีกในิดได้หรือเปล่าแต่เธอไม่ไร้อนชยกันได้ไหมขอแค่รได้มองตาอะอะอ,ะอะไม่ลองไม่ลองละอะอะไปดูประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังกันจริงๆใน streaming ทุกช่องทางเลยคะับผมแล้วก็ไปดูกันที่ยูทูบได้เลย อ่ะมีคําถามจากทางบ้านเขาก็ฝากคําถามมากับทางมินแมกซีนด้วยเนาะอ่ะคําถามแรกเลยเนี่ยมีเขาถามมาว่ารู้ไหมคะว่าแฟนคลับเรียกเพลงชื่อเพลงนี้ว่าน้องดุยพี่พีพคิดพไทำไม<อ>ต้อง,องดุยดูอิดปป <laughs> มันเป็นดูอิดแบบลวกนะ <laughs> ตาจ่ายอย่างนั้น <laughs> จริงจริง,รงถ้าสังเกตนะชื่อเพลงเพลงซิงเกิลแรกกับซิงเกิลเนี้ย จะยาวมากเลยอ่ะคุณอะไรคือ it's okay not to be alright it's okay not to be alright แปดะแปดพยางเออแล้วอย่างนี้ก็คือย่อให้ใช่ไหมเหลือดูหยิบนี้เหลือเจ็ดแล้ว I do it how you like it เจ็ดใหน้าเหลือ6กอ่ะรอดูนะคะว่าซิงเกิลหน้าจะเหลือกี่พยางนะฮะเออมีสครัามมาถามมาอีกว่าเพลง อ o สโอเคนัท okay, be เบ r ไร h t กินบอกแต่ชั้นมากชอบพีพีชุดขาวลุกสปอร์ตแล้วก็เพลงเอาเดวิดฮาวิลไรกิทเนี่ยกินได้บอกพีพีหรือเปล่าว่าเป็นยังไงชอบลุกหนคนนเขา่าจะชอบชุดกางเกงขาสั้นอันนี้คือ <c oughs> เขาพูดหรือว่าเราพูดอันนี้คือ <Huh? S 1> เขาพูดหรือเขาพูดเองหรือว่าเราพูดเองเราตอบแทนเขาตายแล้ว <laughs> อ่ยังมีอีกคำถามหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะคขาถามเยอะมากเลยอ่ะถ้าโดนแฟนงอนอยากรู้วิธีงอฉบับคนข้างรักแบบน้องพีพีค่ะเราเป็นคนข้างอะไร,รนะ,ะเ,รเราเป็นคนข้างรักหรือเปล่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแฟนเรางอนอย่างเงี้ยเราจะงอแฟนเรายังไงอันนี้นปขับทางบ้านเขาถามมาอ๋อถ้าแฟนเรางอนเราจะงอแฟนยังไง<อ>จริงพี่ว่าคี่ว่าก็ต้องดูว่าเรางอนกันเรื่องอะไรใช่ไหมเรามาหาเหตุผลกันว่าจริงๆแล้วเราทะเ,เลาะกันเรื่องอะไรมากกว่าเขางอนเราเพราะอะไร งอนเพราะว่าแบบเย็นี้ไม่รู้จะกินอะไรดีอะไรเงี้ยงอนแบบเล็กเล็กน้อยเอองอนแบบไม่รู้จะกินอะไรดีเออเราจะงอนยังไงสบับแบบคนข้างรักแบบน้องพีพีก็งอนแบบน่ารักแน่เลยไม่งออุ้ยทําไมล่ะไม่งอไปเลยเปลี่ยนเวมัง ไม่รู้จะตอบอะไรไม่ก็ก็คงก็คงต้องตามใจเขาแหละถ้าเขาอยากกินแะไรก็เดือดก็เออเราก็ไปตามใจเขาอีกมื้อหนึ่งก็ได้คนละขึ้นไงเรามื้อบ่ายเขาอาจจะมื้อเย็นอ่าาถามจากข้างบ้านอัทิตยท้ายเห็นบอกว่าสัมภาษณ์เพลงก่อนน้องพีพีบอกว่ามามาเห็นเพลงดีแล้วก็มามาก็เออรอบนี้มามาเห็นแล้วมามาอุทานว่ายังไงคะลูก เขาไม่พูดเลยเลยนะมาเขาบอกว่าเขาเขาก็แฮปปี้เขาแชร์ก็คือเยอะมากเขาแชร์แบบสุดๆแชร์ยิ่งกว่าเจ้าของเพลงเบอร์นั้นเลยเหรอมาเ,อเาเขาเต็มที่ครับเขาซัพพอร์ตพีอยู่แล้วแล้วเ,าเขาก็เขาดีใจที่ที่ที่ททตัวเพลงพีได้ทําสิ่งที่พีม,มีความสุขเหมือนกันกนะ uh มีฝปขับทางบ้านพิมพ์มาบอกว่างอนเพราะว่าไม่ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าไปไหนอ่ะใครงอนใครเหนียวได้พูใครงอนใคร ไม่รู้พิมพ์ก็ไม่รู้พิมพ์ก็ไม่รู้พิมพ์ก็ไม่รู้อ่ะ <c oughs> อย่าชี้หน้าแนท <c oughs> <c oughs> รู้เลยนะคะโอเคอ่ะมีชาเลนจ์มาให้น้องพีพีได้แบบว่าตอบชิงไว้ชิงพีบนิดนึงเนาะล้อไปกับชื่อเพลงของเราชื่อว่าเกม h อาด o อิ t h อ w อยู่ k e i ิอ่าก็คือจะมีสถานการณ์มีสถานการณ์มาให้เราแล้วตอบว่าเราจะทํายังไงถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้น อ่า<ด>มีมีอยู่ประมาณห้าซีติวเอชันอ่ะซีต<ด>ิวเอชันแรก<ะ>เริ่มเลยถ้าแฟนบ่เหนื่อยพีพีจะทํายังไงให้แฟนหายเหนื่อยแฟนบ่นเริ่มก็ต้องให้เขานอนถ้าเขาเหนื่อยเขาก็ต้องนอน <laughs> อัถ้าเหนื่อยใจมาละ่ะเหนื่อยใจแบบว่าเหนื่อยใจสักงตายแบบว่าเอยนอนก็ไม่หลับเครียดไปปฏิบัติธรรม ไปด้วยหรือเปล่าเราบอกให้เขาไปแล้วเราไปด้วยหรือเปล่าให้เขาไปเลยเดี๋ยวเราอยู่บ้านเออส่งใจไงจิตถึงจิตสถานการณ์ที่สองถ้าต้องทําอาหารหนึ่งอย่างให้จะเลือกทาอะไรขออะไรเมนูอะไรให้ใครคะให้แฟนให้แฟนทำอาหารหรอพาไปกินได้ไหมคือชอบกินปิ้งยาง เราใส่ปิ้งย่างเลยเราใส่ชาบูพูดก่อนปิ้งย่างนี่ใส่ปิ้งย่างได้หมดจะแบบสไตล์ไหนคือได้หมดเลยหมูกระทาหรือว่าจะแบบบาร์บีคิวหรือว่าจะได้หมดเคยทาสถิติปะว่าหนึ่งวีกินปิ้งย่างมากสุดกี่ครั้งห้าหกหูนูได้ได้ได้ใกล้ละพี่มิ้นบอกว่าเดี๋ยวเจอกันอ่ะ สถานการณ์ที right size, ่สามนะฮะถ้าเราแต่งต <g ười> ัวตามแบบของเราแล้วแฟนไม่ชอบเออไม่โอเคไปเปลี่ยนทำไงอ่ะทำไงก็ได้ให้เขาเข้าใจไม่ตามใจแฟนใช่ไหมก็ถ้าสมมติมันเป็นบอดี้เราร่างกายเราแบบว่าในมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันที่เราอยากจะใส่อะไรที่เราชอบแล้วถ้าเขาเป็นแฟนเราจริงนมาควับว่าเขาต้องซัพพอร์ตเราในสิ่งที่เราแบบ เราก็ชอบเหมือนกันเหมือนที่เราก็ซัพพอร์ตเขาในเวที่เขาเป็นเหมือนกันแเ,ออเราก็ต้องไปหาทางให้เขาแบบเข้าใจใเราให้ได้เออเอ,อันนี้ก็คือแบบว่าเสกเอฟบีเอฟของจริงนะคะแฟนเข้าใจนะแฟนเขาไม่ว่านะเออโอเคโอเคโอเคค่ะทางบ้านพูดมางนี้อ่ะสถานการณ์ที่สี่ถ้าต้องไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนที่เราไม่ถูกชะตาต้องทาไงอะ่ะเราก็ไม่ไปแม้ถ้าเราไม่ถูกชะตา <c oughs> อือ ไม่ไปเลยไม่ไปเลยไปเลยแต่ถ้าโดนบังคับไปเอาเพื่อนเราไปด้วยเอาเพื่อนเราไปแกงเพื่อแบบตีกันแล้วเรามีพวกอืมได้อยู่คนเดียวแล้วมันก้ากกันเนาะ้อยู่คนเดียวแล้วมันแบบเราโดนลุมแต่ถ้าเรามีพวกสักคนหนึ่งเราอาจจะแบบเก่งขึ้นสักนิดเออเอชอบมีการถาพวกนะอ่ะสถานการณ์สุดท้ายเรากําลังแหงเอาอยู่กับเพื่อนกําลังสนุกอยู่เลยอ่ะแฟนโทรตามกลับบ้าน ทำไงอ่ะดูนั่นสิกำลังสนุกเลยกำลังแบบว่าเพลงโปรดกลับไหมนี่ถัดทีงานเป็นอกลับไหมไม่กลับเขาบอกอะไรผมไม่กลับถ้าอยากถ้าอยากจะให้กลับก็มารับอุ้ยแหมเขามีลูกเล่าลูกชนว่ะเออถ้าอยากให้กลับก็มารับมารับถึงที่เลยใช่ไหมถ้าต้องมารับถึงที่เลยเดินเชิญมารับเลยถห้หอยกลับเอออ่าเดี๋ยวแฟนคลับก็จดแล้วนะจด จดแดดหลอกแล้วนะ <laughs> อ,อ่ามีเยอะมากอ่าอ่าแถมให้อีกสักสถานการณ์หนึ่งถ้าแฟนอยากฟังเราร้องเพลงเราจะร้องเพลงอะไรให้แฟน I do it how you like it <laughs> <laughs> อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราจะ like, เราจแบบเรา,เราจจะะเร้องเพลงให้คนที่เราหลักใช่ไหมนล้าก็ร้องเพลงนี้ไง I do it how you like it <laughs> ฉันจะทำทุกอย่างที่เธอชอบนี่ <laughs> ก็เป็นการร้ <laughs> อง <laughs> น่ะน่ะนะนะคอมเมนต์กันเต็มเลยนะคะโอ้สี่พันแล้วอะสี่พันวิวแล้วอ่ะโอเคอะมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครัแบแปบ๊บเดียวเลยอะเราไลฟา์ันแค่ครึ่งชั่วโมง,องเอง<บ>เนาะแบบป๊บเดียวมันใช่ใช่ใช่ใชแล้วก็มีคราวที่แล้วที่น้องพี่พีมาถ่ายมิ้นใช่ไหมนะกับดูดูิดอ่าเป็นไงบ้างคะกับการที่แบบว่ามาขึ้น มินแบบว่าส่งท้ายปีสะพันี่เวตอนนั้นเนาะปลายปีที่แล้วดีใจครับแล้วก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแกเลยของพีกับเนี่ยอีกสองคู่ด้วยพี่ออพี่การยินพี่อินวอลครับผมดีใจครับเราไทแล้วก็สนุกมากหลายๆอย่างในนั้นที่พี่ก็ไม่เคยทํานะอย่างแบบผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นผีเสื้อจริงที่สตาร์ไว้เนี่เน่ยคว่าเราโกงกันนะอินพไวท่าเองเลยหรอแบบว่านอนบนโต๊ะบนโต๊ะ ไปดูกันครับที่จริงมินเล่มนี้ดีมากแล้วก็มีแบบว่ามินซิกแพคใครอยากมินซิกแพคกันมินซิกแพคเล่มล่าสุดเดี๋ยวใครอหรอใครหน้าคนไหนหน้าใช่คนนี้หรือเปล่ามีไหมมีไหมเดี๋ยวหยิบขึ้นมาสิมีมีมีหรอมีหรอคนนี้หรือเปล่าเฮ้ยอยขายของให้เลยนะ นี่ขายของ,ง,งให้เลยนะเสียงหลงเนี่ยอ่ะคัะครั้งแรกที่เราเห็นคอลัมน์นี้น้องโอมจากคอลัมน์นี้รู้สึกไงลูกแต่ว่าสามคำแรกยังไม่เห็นเลยพี่ยังไม่เคยดูให้ดูก็ได้ <laughs> มีมีมองอย่างนี้ได้ดนะมองอ,ะ <laughs> อ่ะให้ดูอ่ะออเดี๋ยวเดี๋ยวมีสุดเดี๋ยวมี เออที่สุดใช่ไหมสนใจไหมคะลูกสนใจมาลงคอลัมน์มินซิกแพคไว้ฮะเดี๋ยวทีมงานมีแมกซีนจัดให้น้องพีพีได้นะพี่ไม่ติดอยู่แล้วเฮ้ยเขาพูดแล้วนะคะทุกคนแคปเจอร์ไว้นะฮะไม่ติดอยู่แล้วไม่ติดอยู่แล้วแพดแท็กไฮไลท์เขาว่าไม่ติดอยู่แล้วเออเราไม่ติดอยู่แล้วไปเอ่อทักคุณแยนได้เลยทักคุณแยนไ้เลยนโอเคโอเคอ่าแคปแล้วนะ แคปแล้วนะอ่ะเป็นธรรมเนียมของมนแมกกาซีนเราจะให้น้องพีพีทำท่าน่ารักให้เป็นแฟนในแคปเจอร์หน้าจอกันเนาะก็ใครที่อยู่ทางช่องทางหน้าจอพีซีโทรศัพท์อะไรนี้เตรียมมาแคปจอนะคะเดี๋ยวทางแอดมินจะนับหนึ่งสองสามให้เนาะสามท่าพร้อมไหมคะลูกเลือกฟิลเตอร์ได้นะหรือว่าไม่เลือกไม่เป็นไรกลัวกลัวมันไปใช่ไหมกลัวมันดับใช่อ่ะหนึ่งสองสาม อ่าอันที่สองหนึ่งสองสมัมเออทาสิ g เนเจอร์ขาวเอออ่ะสุดท้ายลูกสุดท้ายหนึ่งสองสั้นเออเรามาขายเพลงเลยเต็มเต็มอ่าใช่อ่ะถามเลยเนี่ยมาขายเพลงจตุนเนี่ยให้ฝากผลงานหน่อยค่ะครับเ<า>ดีด๋ยวน,นี้จะมีอะไรแบบเดี๋ยวนี้จะมีอะไรไหมแล้วก็นอกจากเพลงเราด้วยอ่ะ ก็ที่จริงวันเสาร์ออน,นี้ก็จะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของพี่กับกินด้วยก็คือ Moment How s e ช a n ครับผมอันนั้นหนึ่งอันแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้ v อให้ไปดู MV เพลงอาจ i อ h ตเฮาเชย i ไท์นะครับผมที่ YouTube c h anel n า d a มิ s i กแล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ไดที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผมแล้วก็ฝากมีนเนกซีนด้วยแล้วก็ฝากเอ่อมินสิกแพ็กด้วยแล้วก็ฝากในส่วนของร้านเฮซด้วย <c oughs> ครบไหมเออครบครบหยดค่ะ <c oughs> อันนี้อันนี้พึนงพึ่งคิดได้เลยถ้าเป็นซิงเกิลหน้าทําสีผมสีอะไรดีคะมีสีอะไรที่ยังี้ถซิงเกิลนี้ก่อนเพราะว่าทํามาจนแบบว่าต้องต้องรีแพ็์ต้องบํารุงก่อนแล้วตอนนี้เอนาะอ่ะสนุกสนานมากๆเลยมีมีแฟนคลับบอกว่าทัดหูกันไปทางประเทศแล้วค่ะตอนนี้ มีมีซิบแปคลกเนีมีแฟนคลับทางบ้านแบบว่าคอมเมนต์มาบอกว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักไม่อยู่เฉยๆก็น่ารักอย่าขยับอ่าโอเคค่ะอ่ะวันเสาร์นี้เนาะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมลูกอะไรยังไงสำหรับใครที่อยากจะตามไปดูยังซื้อบัตรได้อยู่หรือเปล่ายังยังซื้อบัตรได้อยู่ครับผมแต่ว่ารายละเอียดต่างๆให้ติดตามในช่องทางของทางดาดาบังกอกแล้วก็ดาราอุสิทครั มีสปอยนิดหนึ่งไหมคะสปอยนิดหนึ่งจะมีเซอร์ไพรส์มีทีเซอร์ทีเซอร์ใช้คำว่าทีเซอร์มีทีเซอร์ปล่อยไปแล้วครับผมที่ที่ทาง YouTube ของ c ชา n e l นาดาวครับผมให้ให้ลองไปดูกันที่จริงแบบในสปอยอ่ะคือจะเห็นเลยว่าเซตติ้งหรือฉากต่างๆอะไรในใน m มเมนต์เฮาสเนี่ยมันอลังค่อนข้างอลังการมากเลยนะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นไอเดียที่แบบเวิร์กมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับอืมลองกี่เพลงคะอันนี้สปอยให้ได้ไหมคะ สิบสองสิบสองเพลงเลยนะแล้วมีเพลงใหม่ๆที่ยังไม่เคยรองที่ไหนด้วยนะอุ้ยนี่ี้ก็ต้องรีบไปซื้อบัตรมาชมแล้วใช่ค่ะยังยังซื้อได้อยู่เนาะโอเคอยากดูแล้วได้มากเลยค่ะโอเคค่ะโอ้หลุดสปอยมาถ้งขนาดนี้นะคะอะสุดท้ายท้ายสุดแล้วฝากอะไรถึง i n t e r national fan หน่อยค่ะวันนี้มาดูเยอะมากเลยคนจีคนญี่ปุ่น คนฟิลิปปินส์หมดเลยค่ะขอบคุณแล้วกันอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ช่วยกันซัพพอร์ต MV แล้วก็เพลงไอจูวิทอ o u l ไล e ิ t นะครับผมก็พี่จริงพีดีใจมากที่ที่ได้รับฟีดแบ็ที่ดีขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนสนับสนุนพีมากขนาดนี้นะครับผมก็ยังไงโอกาสถ้าเรามีโอกาสเราเราก็จะได้เจอกันเนาะถ้าเรามีโอกาสหน้านะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ถ้าจะมีซิงเกิลหน้าก็รอติดตามอัปเดตได้ทางนาดาวมิวสิกแล้วก็าดาราบังกอกเลยคะ่ะ อโอเคนะคะก็ขอให้น้องพี่ๆนะคะ MV ยอดขึ้นหลายๆล้านเลยไปห้าล้านหกล้านเจ็ล้านสิบล้านปังไปเรื่อยๆนะคะอ่าแล้วก็รอติดตามนะคะมี a แมกซีนก็จะรอติดตามสปอร์ตผลงานของน้องทุกอย่างเลยนะคะทางนี้ก็เอาใจช่วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ้อา ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะจัดก,กันไปนะคะขอฝากแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กพีพีกรีดจูดเอ็กมินไลน์นะคะนะใครที่จะแคปเจอร์โมเมนต์นะคะไปแชร์กันได้นะคะติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะในทวิตเตอร์แล้วก็ขอฝากมิ m a มกาซีนเล่มล่าสุดเลยนะคะหน้าปกเตนิวนะคะแล้วก็ที่น้องพีพีบอกว่าพอลน์มินซิกแพกเออมีน้องโอมนะคะแปะหน้าเลยทีเดียวนะคะพอบทสัมภาษณ์ไปซื้อกันได้นะคะที่ ลาซาด้านะคะลาสมอลเซิร์ชค่ะว่ามินแมกกาซีนไทยแลนด์นะคะตังร้อยเก้กาสิบก้าบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะวันนี้มินไลฟ์ต้องไปแล้วนะคะรอติดตามนะคะว่ามินไลฟ์ครั้งหน้าจะเป็นใครนะคะฝากติดตามมินแมกกาซีนด้วยนะคะสวัสดีค่ะยยยัยยัยย